ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์จัดหนักรับลมร้อน หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ออกแกรนฟิลาโนไฮบริดแถมทองผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบแปด เดือน ออกฟาซิโอแถมเงินช่วยดาว หกพัน บาท ของแถมมูลค่าอีกกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ลุ้นโชคแจ็คพอต ออกฟินแถมทองแถมเงินช่วยดาว สองพัน บาท ออกรถทุกคัน รับน้ำมันเต็มถังฟรี ฟรีดาว สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณแปลงสาธิตสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ ในพื้นที่อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการจัดโครงการสาธิตการใช้เครื่องมือบริหารจัดการในไร่อ้อยรูปแบบใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการและสนองนโยบายของภาครัฐ ในการรณรงค์งดเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยการส่งเสริมเครื่องมือนวัตกรรมใหม่สามารถรื้อตออ้อย การเตรียมดินและการปลูกอ้อยในคราวเดียวกัน โดยมีนายกกชัยฉายรัศมีกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมลุยแปลงสาธิตขึ้นรถไถ ลงมือปลูกอ้อยด้วยตนเอง มีนายอำเภอศรีเทพให้การต้อนรับและนายถนอมโพธิกุล นายกสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเศษใบอ้อยที่เหลือจากการตัดอ้อยสดหากทำการเผาจะเกิดมลภาวะทางอากาศอย่างยิ่ง ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อาจสร้างผลกระทบให้กับชุมชน ซึ่งทางสมาคมชาวไร่อ้อยเพชรบูรณ์ไม่ได้ละเลยและเห็นคุณค่าของเศษซากใบอ้อยสดที่ตกค้างในไร่ จึงส่งเสริมให้ชาวไร่และภาคการเกษตรนำกลับมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุด ขณะที่ใบอ้อยที่ค้างในไร่หลังจากการตัดอ้อยสด พบว่ามีประโยชน์หลากหลายเช่น สามารถเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน สามารถเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดิน ทำให้ดินร่วนซุยถ่ายเทอากาศและระบายน้ำได้ดี และสามารถช่วยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยอีกทางหนึ่งด้วย สำหรับการดำเนินการโครงการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทางโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรือง บริษัทเฟื่องฟูเก้ากรุ๊ปจำกัด บริษัทตั้งเสียปิงโลหะกิจจำกัดตราง้าว ได้สนับสนุนเครื่องมือเช่นรถไถ เครื่องพรวนดินสับใบอ้อย สารย่อยสลายใบอ้อย และเครื่องมือรื้อตอพรวนดิน เครื่องปลูกอ้อย ซึ่งนับเป็นเครื่องมือยุคใหม่นำมาสาธิตให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ที่เข้าร่วมโครงการได้รับชมและซักถามอย่างใกล้ชิด เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในไร่อ้อยของตนเองได้